ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่เข้ามา ครับผมนี่ก็โชคพารวยก็สิพาไปเบิงการสัมภาษณ์ของอาจารย์ต้อมเนาะครับ อาจารย์ต้อมเพิ่นสิ ฝันหรือ สรุป ไอ้แนวแนวทางตัวใดเนาะครับก็ โชคสิพาเขาไปติดตามเนาะครับว่าอาจารย์เพิ่นสิ ให้แนวทางตัวใดเนาะครับ ครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยพ่อสิได้หา แนวทางหรือ แนวทางเด็ดๆเนาะครับผม ครับตัวใดเด็ดโชคกับไปหาให้ เอฟ ซี แล้วครับหมองใดเด็ดๆเนาะครับผม คืนนี้นะครับคืนนี้ก็ ถ้าเบิ่งนะครับว่าโชคสิ ไปหมองใดเนาะครับก็ รอชมรอติดตามไปเนาะครับว่าโชคสิได้ ไปหม่องใดเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเอาแนวทางของอาจารย์ต้อมก่อนนะครับครับ ไปฟังอาจารย์ต้อม ไอ สัมภาษณ์เลยครับว่าอาจารย์ต้อมสิว่าจังใดเนาะครับ ครับตามไปรับชมพร้อมๆกันนะครับเด้อครับผม
อันนี้เป็นงวดที่หกนะครับเนาะ
เออ มื้อวาน เออ เลขธูปมันตรงกับเลขผ้าป่าเด้ ผ้าป่ามื้อวานมันหาง
อัน
สามหนึ่งศูนย์
เอ้าเดี๋ยวขออนุญาตถามค่ะอาจารย์หมู่บ้านมีมีผ้าป่ามาบ่
อืม มีผ้าป่ามา
ปลาปลามาอีก
อ๋อค่ะ
เออผ้าป่ามาร่วมสร้างนี่ล่ะ
นะครับเนาะ
เออวันที่สิบสองก็มีมื้อวานก็มี
ครับผม
มื้อวานวันที่ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เออนั่นล่ะสิบสองมื้อวันที่สิบสองวันแม่นบ่เออเพิ่นเพิ่นกำหนดว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ อาวันแม่เจี๊ยบมาอยู่
เออมา เออนั่นล่ะก็มาเพิ่นก็มาถวายแล้วมันได้ยอดสามหนึ่งศูนย์เพิ่นเพิ่นต่ออีกยี่สิบบาทก็เลยเป็น สามสามศูนย์
โอ
อืมสามสามศูนย์
้ นี่คือผ้าป่าล่าสุดเนาะค่ะอาจารย์
เออ แม่นผ้าป่าล่าสุด
ยอดผ้าป่า
เลขธูปเลขธูปเฮาก็สามเท่าใดศูนย์หนึ่งสามอ่ะ เลขธูปเฮา
เลขทูปเท่าไหร่ค่ะ
เออมันตรงกัน
ศูนย์
สลับตัวอยู่นะ
สามหนึ่ง
แม่นเออ ศูนย์หนึ่งสามเนาะเสี่ยอาร์ตแม่นบ่
เห็นปะศูนย์สามหนึ่งปะ
ศูนย์สามหนึ่งบ่
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
อืมค่ะ
เออ
ถูกเกอร์
นี่ล่ะเป็นอาจารย์บ่ค่อยจำตัวเลขได้บ่มักตัวเลขได้ว่ายังบอกผิดบอกถูกกันล่ะ
นี่ค่ะ
เออนั่นน่ะนะเพิ่นเขียนไว้นะ
อาจารย์จับให้นะคะ
เออ
อาจารย์จับให้นะ
เออเนี่ยเอานี่ นี่
ค่ะ
อ่ะ
อ่า
เสียงไว้เด้อ
เสี่ยงไว้หยิบสลากเนาะค่ะอาจารย์
เออหยิบสลาก
อ่านี่นี่นี่
เป็นแนวทาง
หยิบสลากเออเจ๊จินดามาอยู่มื้อนี้
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เออเบิ่ง เออฝากไว้ เออ
หันหันหันมาทางนี้เลยค่ะเออค่ะอาจารย์
อาจารย์หันมาทางกล้องนี่ได้แล้วจ้ะ
ค่ะ
เห็นปะ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์
เออนะเอาขอให้โชค เออให้โชคโชคทุกคน เออถือบ่ถือก็มาสร้างเก่าอะล่ะผู้มักบุญ
เออ อาจารย์กำลังสิสร้างหยังก่อนค่ะอาจารย์
สร้างศาลาปฏิบัติธรรม
สร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะเนาะ
เออนั่นล่ะศาลาปฏิบัติธรรม
ตัวเลขมันก็ใกล้เคียงกันค่ะสัมพันธ์กันค่ะอาจารย์
ใกล้เคียงกันอยู่ งวดมึงหนึ่งก็เลขบ่งามเด้
ค่ะ
สองสามจังไดมันลักออกออกได้เสยนะ
อืม
เออเลขบ่งามอันนี้ยังพัวพันกับสามกับหนึ่งกับศูนย์ เออนี่ อ่า
ค่ะเอาแคปภาพค่ะท่านผู้ชม
ฝากแหน่เด้อถือถือบ่ถือก็มาซอยสร้างแหน่ เอฟ ซี ก็ได้เออลีโตนแหน่อยู่สี่ปีแล้วหลังคาเนี่ยมันสิรู้ลงกัน <laughs> เออหลังเออเออสาขาสีผู้ละแผ่นก็ได้พอได้หลบแดดหลบฝนเนาะ เออ
ค่ะ
เอาเบอร์โทรบ่
ค่ะอาจารย์แจ้งด้วยค่ะ
อืม ฝากเบอร์โทรนำเนาะเที่ยเพิ่นโทรมา
เพิ่นโทรหาจ้ะ
เออเอาศูนย์เก้าสาม
ค่ะ
อ่าเจ็ดศูนย์แปด
ค่ะ
หกเจ็ดสามสอง
ค่ะ
เออนี่เบอร์โทรเด้อศูนย์เก้าสามเจ็ดศูนย์แปดหกเจ็ดสามสอง
ออกเมื่อกี้เนาะงวดเมื่อกี้นี่สองสาม
เออ เออเพื่อน
อาจารย์ครับ
นี่นะ
ใกล้มือสิออกสิมีจุดอีกบ่ครับ
เอามือเดียวเอามือนี่เลย
คือเอาแต่มือนี่มือเดียว
เอามือนี่
เออที่แรกว่าสิวันวันที่ใกล้วันที่หนึ่งเนาะ
ขาดไปเลย
ค่ะ
ครับผม
เออบัดที่คันจุดหลายมันสิได้หลายตัว
โอ้ก็คือมี
เออ
มือนี่มือเดียวเท่านั้น
เออเอามือเดียวเลยเอาเอาเสียงตัวนี้ถือบ่ถือถือบ่ถือกะแล้วแต่
โอ้ครับผมตาม ครับผม
แล้ว แล้วแต่โชคแต่ดวงนะ
อ
เออื
ม
นั่นล่ะ เออถือบ่ถือกับมาซอยสางเด้อ เอฟ ซี เออผู้ติดตามแต่ละช่องเออให้มันแล้วในพรรษานี่ล่ะเออซอยบุญซอยกันเออผู้ละแผ่นสองแผ่น เออบอกบุญไปเด้อเออ เอาสั่นละ
ครับผมก็ เอฟ ซี ก็ได้ฟังจากปาก อาจารย์ต้อมแล้วเนาะครับว่าได้ตัวใดเนาะครับผมก็ มื้อนี้ก็ เป็น มื้อที่ว่า ไอ อาจารย์ต้อมก็เอาเทียสุดท้ายนะครับ ครับมีเทียสุดท้ายเทียนี้เนาะครับเทียเดียวเนาะครับก็บ่มีอีกเนาะครับ ก็ปล่อยเทียนี้เทียเดียวเลยนะครับ ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับ เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่พลาดข่าวสาร ดีๆแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็พามาแบบ เต็มที่เนาะครับ ว่าสิมี ตัวใดเด็ดๆโชคก็สิหามาให้ เอฟ ซี เนาะครับผม ครับคลิปนี้โชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ